มามามากินข้าวมา
มากินข้าว
มามามา
สวัสดีครับมื้อนี้ครับเสี่ยงน้อยเขาเรียกว่าครับจะพากินขนมจีนน้ำยากะทิครับ ฉลองเงินได้จาก YouTube กันครับ ถึงมันจะหน่อยก็มาฉลองนำกันเด้อครับเด้อ จงตั้งใจทำความดี หนีความประมาท ไม่ทำชั่วเด็ดขาด แม้โอกาสมันจะให้ จะหลีกหนีความชั่ว ถอนตัวให้ห่างไกล พร้อมทั้งทำใจ สว่างใสตลอดกาล ขอบคุณครับจากใจเสี่ยงน้อยคนเลี้ยงวัวครับ ครับมาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น น้ำยากะทิครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ ปลาทูเฮาครับ ปลาทูที่เฮาซื้อมาเฮ็ดครับ นี่ก็หอมกระชายบักพริก ใบบักกรูด ใบเตยครับ เฮาก็เตรียมเครื่องลงหม้อได้เลยครับเด้อ
กินขนมจีนครับกินข้าวปุ้นครับน้ำยาข้าวปุ้น นี่ครับเอาลงเลยครับต้ม ใส่กันพอดีครับ นี่สูตรพิเศษครับให้มันหอมใบเตยนะครับ หอมแล้วครับ หอมห่วยห่วยห่วยเลยครับนี่ เดือดแล้วครับเอาปลาทูลงไปครับ ปลาทู YouTube ครับ นี่แหละครับ YouTube มาฉลอง พอได้กินปลาทูน้ำอยู่ครับ เงินก้อนแรกครับ แล้ว ปิดครับตอนนี้ จะมากินน้ำกันเด้อ
ตักขึ้นมาครับ เตรียมตัวตำตำครับ สูตรคนเลี้ยงวัวครับ สูตรบ้านบ้านเราครับ กะทิ ใส่ใบเตยให้มันหอมนำครับ มาลองชิมนำกันเด้อครับเด้อ ฉลองฉลองครับ ถึงมันจะบ่ได้หลายแต่ก็มีความสุขครับที่เราได้จากน้ำพักน้ำแรงเราที่เฮ็ดไปครับ มาฉลองนำกันครับ หมู่หมู่ก็อย่าพึ่งท้อเด้อครับเด้อ เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยครับ ไปเรื่อยเรื่อยเฮ็ดแล้วมีความสุข เฮ็ดไปครับ เก็บสะสมไปเรื่อยเรื่อยครับ เก็บเวลา เก็บผู้ติดตาม เก็บเหรียญไปเรื่อยเรื่อยครับ ให้กำลังใจหมู่ทุกคนเด้อครับเด้อ ใส่กะทิลงไปครับ สูตรบ้านบ้านเราครับ กะทิแบบง่ายง่ายครับ ขั้นตอนบ่หลายครับ ใส่เครื่องแกงเข้าไปครับ ช่วงนี้ก็จะบ่ได้ลงวัวหลายปานใดครับ เพราะว่างัวก็เพิ่งจะหายจากโรค ลัมปีสกิน ก็ยังบ่มีเรื่องหยังสิไปเว้าถึงปานใดครับ ก็มาเฮ็ดอาหารกินไปพลางพลางก่อนครับ อาจจะมีคลิปทำอาหารหลายขึ้นครับ ซุมื้อนี้ครับ สลับกับคลิปวัวครับ ครับก็เป็นกำลังใจให้กันและกันครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีครับ ได้เงินมาก็มาเฮ็ดน้ำยาฉลองกินกันครับ เติมเครื่องลงไปครับ เครื่องที่เราตำแล้วนะครับ ครับ เอาเนื้อปลาทูที่เราตำแล้วครับลงครับ ตอนนี้ครับ เอาเข้มข้นส่ำใดก็อยู่กับเราว่าครับ จะเติมน้ำลงไปครับตอนนี้ เราก็เอาพอดีครับ ให้มันมีรสชาติออกมาพอดีครับ ต่อไปเราก็ เติมลงไปแล้วครับ เอาส่ำนี้แหละครับน้ำ เดี๋ยวพอดีครับ เข้มข้นพอดีครับ เติมพริกลงไปครับ ลูกโดดลงไป มากหลาย ก็ใส่ลงไปหลายครับ ตัวนี้จะแซ่บเด้อครับเด้อ ไผยำถือบักพริกนี่จะแซ่บเลยครับ เผ็ด ไผมักลูกโดด ผักนี่ครับก็ไว้ใส่ห้วยหนาครับ ต้มครับตัวนี้ครับ ให้มันเดือดเลยครับ นี่ พิเศษอีกก็คือเราจะมีลูกชิ้นปลานำครับ ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปนำครับ เอาครับ รอสักครู่ครับ อ้าว เดือดแล้วครับ เดือดแล้ว เดือดแล้วครับ ชิมรสเบิ่ง ถ้าโอเคก็ ใส่ผักลงไปครับ เสร็จสิ้นแล้วล่ะครับ ว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การทำน้ำยาครับ เฮามาเตรียมตัว กินกันได้แล้วครับ ก็ ก็มากินนำกันเด้อครับเด้อ มาร่วมฉลองนำกันครับ ก็ มากิน ครับ สูตรของคนเลี้ยงวัวครับ น้ำยากะทิสูตรบ้านๆเฮานี่ครับ มากินนำกันครับ มาครับ มาเติมกำลังใจให้กันและกันครับ จะสู้ไปนำกันครับ เป็นหมู่กันเดินไปนำกันต่อไปครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวแหน่เด้อครับเด้อ เผื่อมีคลิปใหม่ๆ เสนอมีประโยชน์และสาระแก่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ มากินข้าวปุ้นครับขนมจีนน้ำยากะทินำกันครับ สวัสดีครับ
มาครับมา มากินนำกันนะครับได้แล้วล่ะครับ น้ำยาก็แล้วล่ะ น้ำกันครับมา แซ่บแซ่บแซ่บ